โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมตอนนี้กลับมาพบกับผม Mr.Cat อีกแล้วนะ ก็กลับมาอยู่กับหน้าเกมบาคาร่าสายฟ้าอีกแล้วนะผมก็ วันนี้นะผมก็ตามคำขอจากทางบ้านอีกตามเคยนะผมก็เอาทุนมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะผมก็ทางบ้านเขาบอกว่าไม่ต้องอ่านเขาไพ่นะ ไม่ต้องอ่านเขาไพ่นะผมเอาความคิดตัวเองว่าเลยนะผมก็จัดไปครับผมจัดให้ครับผมพี่ชายนะ วันนี้นะผม ไม้เดียวเลิก มาดูก่อนว่า ยังไง โอ้โห ไปทางไหนต่อดีเนี่ย สภาพนี้นะผมขอไปที่น้ำเงินต่อเลยแล้วกันนะ อันนี้ไม่เอาเขาพงเขาไพ่อะไรทั้งนั้นนะผมเอาความรู้สึกตัวเองล้วนๆนะ บาคาร่าสายฟ้ามันจะแตกต่างจากบาคาร่าอย่างอื่นก็คือว่ามัน อ่านเขาไพ่ยากนะผมมันอ่านไม่ค่อยจะได้นะ แล้วมันไม่ค่อยตรงนะผม ก็ส่วนมากบาคาร่าสายฟ้าต้องใช้ความคิดตัวเองนะผม เอาก้าวมาแล้วติดสายฟ้าแบบนี้สวยครับผมโอ้โห โอ้โหติดคูณซะด้วย เรียบร้อยครับผมบวกมา สามพัน บาทนะ โอ้โหวันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะ โอเคครับผมก็วันนี้บวกไปอีกหนึ่งวันนะผมก็เป็นลบสองบวกสองนะก็ถ้าครบสิบ อี พี มาดูกันว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะผมก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปหน่อยนะผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปพบกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ